สวัสดีค่ะพบกับช่องครูปอ ลำเพลิน Official นะคะ ถึงแล้วค่ะ บ้านดุงชัยนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมเคยมาแล้วนะคะ ช่วงลอยกระทงบ่ช่วงนั้นนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ พอใส่หอดแต่โดนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอาบน้ำนอนเล่นอยู่ เบิ่ง TikTok เบิ่งหยังนะคะบ่ได้ถ่าย ก็เลยมาจับโทรศัพท์ถ่ายให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกัน โอ้เย็นดีคือเก่าค่ะร่มรื่น ทางวัดทางเจ้าภาพก็ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อสั่งไก่ไว้นะคะ <laughs> แล้วก็ย่างมาเบิ่งทีมงานก่อนนะคะ อยู่กันจั่งใด ถ้าบ่มีบ่อนอยู่ก็สิพาน้องๆไปอยู่หม้องหนูอยู่พู้นล่ะค่ะ ในวัดนะคะ ไสล่ะเพื่อนสาวอยู่ไสล่ะ อ้ายกระเทยอยู่ตรงนี้กันเหรอ อ้าวเหรอ นอนกันแล้ว กูหิวข้าวเกลี้ยงเอ้ย ไปกวนก่อนหน้ายากใส่กูปะล่ะ บ่ได้หน้ายาก โอเค ตายแล้ว แม่คลิปเจ้าเมื่อวานน่ะ คนดู40,000เลย
เลี้ยงน้ำเลย
เอา <laughs> แม่ส่งข่าวไง เดินมาเฉยๆหนูไปนอนในวัดคุณแม่ หนูขี้เกียจอยู่ เพราะว่าแถวนี้ยูทูบเบอร์เยอะ
นอนศาลาหรือนอนเมรุ
นอนศาลาข้างนี้มันมีห้องน้ำสะดวกยาย
นึกว่านอนเมรุ
เดี๋ยวจะไม่ได้นอนกันเขาก็เลยไปนอนนู่น เพราะว่าเดี๋ยวตาหนาเขาสิบ่เต็มมันนะ
เออ
วันนี้ทำอะไรกระแทกปากคะ
หน้าสิบ่พองบ่ บ่นอนบ่อิ่มหน้าสิบ่พองบ่
เออ
เดี๋ยวมันสิบ่ออร่าคือเขามันสิแอนแอแลวะ
แม่วันนี้ทำอะไรกระแทกปาก เอาถามเรื่องหนึ่งตอบเรื่องหนึ่งเด้อ
ฮะ ผัดผักนี่
ข้าวเจ้าบ่
บ่
โอ้ยวันเกิดสิได้กินบ่บูโคกนี่
เกิดไผล่ะ เกิดยากบ่ โอ้ เขาผ่านมาแล้ว
แหมเพิ่นว่าเพิ่นจะเลี้ยงอยู่
เออจำได้อยู่สิเลี้ยงอยู่
<laughs> ทอดให้กินแหน่ไก่นั่น
แก้วหนึ่ง
ทอดให้กินแหน่ไก่แล้วๆนั่นดิหมูติหมูจะทำอะไรกินให้กินน้ำแน่
ไก่อยู่ไสเดี๋ยวนี้ กินลาบ เออสิแบ่งให้ใส่ถ้วย
เออ
ลาบซื้อหมูมาครึ่งขีดสิมาลาบ
เอาแต่สิเป็นหยังใส่ผักหลายๆใส่คะน้าหลายๆ
กินหมูคั่วบ่ได้มันขิว
เออ
แม่น
ขนถอนบ่หล่อนเด้
ขอถุงแน่ยายหาถุงให้ข่อยแน่ข่อยสิใส่เอาข้าว
เฮ็ดหยัง อันนี้สิมาอยากให้ถุงอีกอยู่เนาะเออนึ่งก็นึ่งให้กินแล้ว
เอาข่อยจะใส่ยากหลายแม่มือเจ้าจับหยังบ่
จับผักดีๆ
จับเลยนี่ดิ
เพื่ออะไร
เลยเป็นยัง
โอ้ยเนาะ
พักมาเปลี่ยนจังหวัด
แม่บัดนี้หมู่บ้านเจ้าว่าอุ๋งอิ๋งออร่าข่อยเจ้าว่าข่อยออร่าเบิ่งดูบัดนี้มื้อนี้
แอเล่ เจ้าบ่ออลาเจ้าออเล่ เมื่อคืนไม่เห็นเลยว่ะ
<laughs> เห็นอะไร
เมื่อคืนนางใส่ชุดสีอะไร
สีน้ำเงินสวย สวย
ยังไม่เห็นเลยวันเนี้ย
ทำไมไม่ไปถ่ายล่ะเมื่อคืนสร้างอะไรอยู่
กลางคืนก็เวลาพักผ่อนฉันไง
เอ้า
เมื่อคืนนอนอยู่แต่เว้นพุ่นแหม่
เจ้าคือนอนไวแท้ยาย
บ่ฮู้นอนเล่นมันนอนหลับเลยบัด
ตื่นปกติเลยตี 3
เออตี 3:30พุ่น
ได้แล้วอยู่เนี่ย
ปกติตื่นตี 3อยู่มื้อเช้าตี 3:30พุ่น
3:30ลืมบ่ลืม
ไปนอนแสบนอนนัวปานนั้นเนาะ
อืม ลมมันเย็น
บ่
อืม
พรุ่งนี้ก็เดินทางแล้วเนาะ
โอ้ยเบียที่สุดเลย <laughs>
ไกลอยู่นะ เดินทางปุ๊บแล้วก็เดินทางอีกนะ
เออ ไปมือเดียวบ่
น้องบัวต้องทำกับข้าวนะ น้องบัวต้องทำกับข้าวนะไปถึงแล้ว เราจะให้เบอร์ไว้ ประสานไปแล้ว
น้องบัวใส่
บ้านหมอนอิงแหม บ้านหมอนอิงเด้ งานหนองบัววันที่22อ่ะ
มืด
เห็นหมอนอิงบอกจังซั่นให้นางประสานที่พักให้เรา
พักแรมเหรอ
เอ้า21ก็พักแรมสิจ๊ะ22งาน
เออ
แต่ฉันไม่ได้พัก
ฮะ
ฉันต้องไปฮานามิกับเขา
มาเร็วๆ
จบบอ ไปดอกเอาไข่ก่อนเอาเข่าก่อนว่าเป็นไข่โอ้ย ป่าซะ
เอาน้ำมาฉันกินแน่นะอย่าพาไปนี่นี่ น้ำฉันหอยจังไง
น้ำอยู่ใส่
นี่นี่ นี่
เอา ใส่คนอ่ะเว้ามวนๆนะ กวนซ้ำนี่ล่ะค่ะ
ม่วนสุดแล้วจ้ะ
ไปย่างก่อน ไปกันเด้อค่ะบ๊ายบายแม่ครัวมื้อแลงพ้อกันมื้อนี้เอาคลิปเดียวเข้ามาในรถจะข้าวนะคะเสียงดังข้างนอกนะคะ
ม่วนสุดแล้วจ้ะ บ่บ่บ่
ก็มาเว้ามาจามาพูดจาพาที่ในรถนะคะ อัน สิไขข้อข้องใจเด้อมื้อคืน บางคนก็ถามฉัน ว่าทำไมครู ทำไมเอาไฮดรอลิกขึ้นน้อยจังแดนเซอร์บังน้องหมด ก็แสดงว่าบ่ได้เบิ่งคลิป บ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นอาจสิเบิ่งแต่ ข้างหน้าเนาะในกลุ่มปิดเนาะ ก็สิบอกว่าน้องเป็นคนสั่งเองว่าอย่าเอาหนูขึ้นสูงเด้อแม่มื้อนี้นางใส่ส้นสูง7นิ้ว แล้วก็บ่ต้องถามบ่ต้องจ่มบ่ต้องอีหยังเลยเพราะว่ามันเป็นมาจาก ทีมช่างนะคะปอใส่ไม่เกี่ยวไม่รู้นะ เกี่ยวกับรองเท้า นะคะ แล้ว พี่คนหนึ่งเลาก็บอกว่าขนมันบังน้อง ก็บังอยู่ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะ หนุ่มโจว่าก็ให้เต็ม เพราะว่าเป็นนักร้องหลัก ขนต้องเต็ม ขนต้องตุ้ม เราก็จัดตุ้มๆเต็มๆ มันอาจสิบังอยู่แค่บ่จักหน่อยดอกค่ะ ก็ทำใจเด้อ นางย่างลงมาทางหน้าก็บ่บังแล้วนะคะ ถ้าบ่ให้มีเลย มันก็คือจั่งไก่ตายห่า คือจั่งอั่นหางเครื่องหมอลำน้อยนะคะ เต้นซื่อๆบ่มีขนนะคะ ถ้าบ่ให้มีเลยนะคะ ก็ไขข้อข้องใจ ณ จุดนี้ ถ้าเกิดว่าเพลงไหนแดนเซอร์บัง ถ้าเกิดว่าบ่เอาแดนเซอร์ก็สิมีผู้จ่มอีก ทำไมปล่อยเวทีว่างจังน้องนั่งเอาเนี่ย น้องนั่งเอาทิปคนดูข้างหน้าเวทีไม่เห็นอะไรเลยเป็นเวทีโล่ง ปัดสิเว้าไปอีกเด้อบัดนี้ แม่นความฉันบ่เอา ถ้าบ่แม่นความฉันมาเหยียบหน้าฉันโลด แล้วเมื่อคืนนางร้อง8-9เพลง ห้ามมาจ่มว่าทำไมให้น้องร้องเยอะจังไม่ save เสียงน้องเลยอันนั้นอันนี้น้องเหนื่อยอันนั้นอันนี้เศร้า ถ้าร้องน้อยก็ว่าร้องน้อย มื้อใดมีร้องหลายก็คือร้องหลายนะคะ ตามนั้น แล้วมื้อคืนน่ะไผสิเบิ่งคลิปฉันตอนนางเข้ามากวนฉันใต้ฮ้านน่ะ คลิปยาวๆน่ะ ไปเบิ่งปลายคลิปท้ายคลิปนำ นางบอกก็จริง เราก็ต้องเอาสคริปต์ให้หนุ่มโจดู หนุ่มโจพยักหน้า เราก็ส่งแชตส่งหมายมือว่าให้เบิ่งโทรศัพท์ เบิ่งท้ายคลิปเด้อตอนนั้นนางกินข้าวตอนนั้นนางไปหา คลิปมื้อคืนนะคะ คิดแต่ว่าอีหล่ามากวนน่ะใครเอ่ยทายซิใครเอ่ยนั่นน่ะในคลิปนั่นล่ะ ไปเบิ่งท้ายคลิปสินางก็สิเปิดโทรศัพท์เบิ่งนางก็ขอบคุณค่ะ เพราะว่าเราส่งแชตให้เบิ่งนะคะ ถามว่าให้กันลาง FC ลางคนเพิ่นก็ให้ฉันเว้าก่อน FC ลางคนเพิ่นบ่เข้าใจเราก็ต้องบอกเพิ่น แนะนำติชมมาได้นะคะ1 ล้านความคิด1 ล้านคำติชมสิเฮ็ดให้ได้หมดก็คือบ่ได้นะคะ มื้ออั่นมีพี่คนหนึ่งเป็นคำถามที่ดีมากนะคะ ที่แกถามว่าหยกอะ หงหยกปิยพรใช่ไหม เป็นแดนเซอร์ ถามว่าเสียงได้ฟังเสียงบ้างยังฟัง แต่ยังไม่ถึงเวลา ให้บ่มก่อนได้ไหมคะ บ่มสักนิดก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าน้องไม่สวย น้องสวย สวยเลยแหละ แต่ตัวเล็กไปหน่อย มันจะมีฟุกบ่ที่เป็นอั่นแดนเซอร์ผู้หนึ่งอะเออก็เสียงลำจะได้แต่ว่าน้องก็มาออดิชั่นแล้วก็ไม่ผ่าน น้องก็เลยขอเป็นแดนเซอร์นะคะ หงหยกก็มารอก็เราไม่ได้ปิดกั้นนะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ขึ้นออดิชั่นได้เลยนะคะออดิชั่นกับพ่อยุทธร้องเนี่ยเมื่อคืนก็มีแดนเซอร์ไปออดิชั่นก็ร้องให้ฟังเลย ได้ไม่ได้ก็รู้เลยนะคะ <coughs> มีบางคนมาถาม <coughs> อันนี้หนูจะบอกเลย กรณีน้องโลโก้ โลโก้นี่คือเอามาหัดนะคะ เอามาหัด เห็นไหม มานะ ไม่ใช่ไดมานะต้นน้ำ ปีที่แล้วเห็นไหม ฟิล์ม ชูใจ บอมแบม ก็มาหัดแบบนี้ ก็ยังไม่ได้ขึ้นเต้นนะ ปีมาปีที่แล้วก็ยังไม่ขึ้นเต้น ปีนี้ถึงมาได้ขึ้นเต้นทุกคน เนี่ยเห็นไหม ก็ต้องเอาน้องมาหัดนะคะ คนไหนถ้าพี่โจเคาะแล้วคือให้เอามาหัดนะคะ ส่วนกรณีน้องแก้มปนัดดาที่เป็นคนชัยภูมิ จะบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ น้องมีความน่าสนใจ โอเคได้แหละ แต่ตอนนี้นางเรียนอยู่ไหม นี่เทอมสุดท้ายแล้ว ให้นางเรียนซะก่อนนะคะ ให้นางเรียนซะก่อน พอนางบอกว่านางเทอมสุดท้ายแล้ว หนูเรียนก่อนให้มันจบก่อน เข้าใจเนาะ จั่งสิบ่ได้มาอันนั้นอันนี้กับฉัน ส่วนเรื่องเพลงอย่า เอ้ย ฉันบ่อยากเว้า เอาเป็นว่าถ้าอยากฟังเพลงอะไร ช่วง check sound ไปหาพ่อยุทธเลยนะคะ ไปทางนู้นเลย อยากให้นางร้องอะไร ร้อง แต่ถ้าในคอนเสิร์ตยาก ถ้าหนุ่มโจสกรีนแล้วไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน ไม่ให้ร้องก็คือไม่ให้ร้องนะคะ เข้าใจบ่ สิไขข้อข้องใจจั่งซี้ จั่งซี้แจ้งๆเลย บางทีก็ข้อยก็ถูกตำหนิมาอยู่ว่า เบื่อบางเรื่องบ่ได้เว้า แต่ถ้าบ่เว้าหมู่เจ้าก็รุงรังบ่เลิกบ่แล้ว แม่นบ่คะ อ่ะ ไปละ ฉันจะไปพักผ่อนแล้วมื้อนี้ ยามเว็นขอคลิปเดียวเพราะว่าบ่ไหว บ่ไหว เมื่อย มื้ออื่นก็สิเดินทางไกลอีก มื้ออื่นสิเข้าไปขอนแก่น เอารถไปซ่อมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็สิลงกรุงเทพฯ เจอกันบางปิ้งนะคะ เมื่อยอยู่ เมื่อยหลายแนว ขับรถไปเองก็เมื่อยแน่ล่ะ ลางเทื่อก็ถูกใช้ บ๊ายบายค่ะ